สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ หลังจากเข้า โอ้ นี่ครับลงปลาแล้วก็ โอ้ย แบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ปาดหอยเลย โอ้ หอยจะเป็นยังไงเดี๋ยวพ่ออำตัวเนี่ย
กินหอยเขายังกินหนังเขาหมด
กินหอยยังก็
กินหอยเขายัง
กินหอยเขายัง
เออ มันสิจูบตัวบักหอย มันสิบ่ค่อยกินเขา กินหนัง กินหนังเขาหมด มันยำหนังบ่แหลกก็เลยกินแต่เขา
ป้อนตะเขาเรื่อยดิ ป้อนตะเขา ป้อนตะเขาดิ
แม่นบ่เฒ่าผีปอบ
แม่น
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเด้ ข่อยบ่เฒ่าเด้ ข่อยเว้านำเพิ่นซื่อ
เจ้าว่า
โอ้ อีกหลายปีอยู่แล้ว ได้รับเบี้ยยังชีพก็ได้ โอ้ ฮ้อน
โอ้ ไข่อยู่ตัวนี้ ว่าบ่ไข่ในเลี้ยงกันเด้ แม่นติ
กินหอยเขายัง
บ่ บ่
เลี้ยงไหม เออ
ตัวกินใส่ปลาคือผู้เฒ่า
<laughs>
ผู้เฒ่า เออ กินแล้วมันหนาวเด้ นี่ไง
เออ เดี๋ยวมันหนาววะ เออ
ใส่ไงอีหลีวะ
เขาว่ากินอันไหนมันสิว่าอันพุงบ่คอ พุงบ่คอนี่ นี่แม่นบ่ มอมเลยบ่
บ้า
บ่มอมเลยเด้อ
ถ้าต้มผมเอาเลยเด้
ฮะ
แต่ย่างอะบ่เคยกินจักเทื่อ
อ้าว มันต่างกันหม่องไหนเนาะ ตรงกับย่างกันเลย ต่างกันก็ใส่หม้อกับใส่หีบบ่
ต่างกันแล้วก็หม่องมีน้ำกับบ่มีน้ำนะ
มึงครับ
มันมีอันอิหยังบ่ในกระเพาะมัน
ผมทดตัวได้เฮา
ต้องมีล่ะ
โอ้
มีปลา
ปลาตัวหนึ่งตัวนี้เนี่ย ปลายังเหนียว
มีแต่หัวขอด
เอาปลายัง
โอ้ย หาแต่แนวเล่นกันเลยตอนนี้
ปลายังไงเนาะ
เอาแล้วเนี่ย
ฮะ
ปลาขาว
เอา
โอ้ย อยู่
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอา
อยู่โดนปานนั้นบ่ขาวดอก
เสียงเนี่ย
มา
ปลายังเอา เดี๋ยวปลามีเกล็ดบ่มีเกล็ดเนี่ย
ผมว่ามีเกล็ด
เนี่ยเอา เนี่ย
ผมว่ามีเกล็ดนะ
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เล่นกันครับ
โอ้ นี่หาแต่แนวเล่นกัน ขนาดปลาใน
ก็ไม่เอาให้ครับบ้าง ให้ไปสูตร ให้ไปสูตร
ปลาในท้องปลายังมันลงกันอยู่เนี่ย
สีเบิ่งแม่แต่มันค่าใจได้ปะนี่
ค่าใจได้เนี่ย
สีเบิ่งแม่สิเพื่อปลาเข็ง
ห้ามเบิ่งจากหัวมัน
ปลาเดือด มา
อันนี้ก็เดือดไหม
เอา
บ่แม่นสามปอง
บ่ บ่เล่น เล่นกันจนได้
เมียบอกว่าบ่ให้เล่นการพนัน เจ้าติดผมอยู่สามปองนี่ล่ะ ติดอีหยัง นั่น บ่จ่ายเนี่ย พวกเหลี่ยม เหลี่ยมอีกเหรอ
อันไหนบ่จ่าย เอาวัด เอา ถือกล้องไว้
เล่นการพนัน
เขียน
ผู้บอกว่างันติแล้วนี่
หัวปลาดิ
หัวปลาเหรอครับนี่
ปลากระเนียง
ปลาสอย
เขาบอกว่าเป็นปลากระแยงเป็นปลา
ปลาขาว
ผู้ใดบ่ย่านเมียยกมือขึ้นพะนะตอนนึงบ่ยกน้ำหมู่อ่ะ เราเจ้าคือบ่ยกเมียผมสั่งไว้ว่าบ่ให้ยกพะนะ
ปลาสอยเอ้ยปลากระแยง เห็นมาเงียงมันน่ะ
ปลากระเนียง
แย่งไป แย่งเอาคือบ่ฮู้
สรุปแล้วบ่ฮู้ครับพี่น้องมันละเอียดแล้วครับ โอ้ อยากมุมด้วยผมบ่กล้ามุม เดี๋ยวไปหามือกัน
ครับไปเก็บนี่ขึ้นหลังคาเก็บยาขึ้นรถ
เดี๋ยวมาจะพักแล้ว
ล่างคือกวดบอก
โอ้ย สดๆครับพี่น้องโอ้ยบานเนาะ โอ้ยเดี๋ยวลูกพี่ เอากินทางเดียวเสียหนาวนั่นบู๊ยขาวจั่วเลยครับ
เอาคุณละสองคำเบิดละ
เอ้ยรักถังไปเดี๋ยวบอกว่า รักถังไป ผิดถุงอ่ะ
เนี่ยแตกตะเลยป่ะ
โอ้ เพียมันแซ่บอ่ะ แจ่มมันเพีย เอามาครับ
บ่คือบ่ปลาใส่ถุงเอา ก็เอาถังขึ้นไป
เอา บัดบัดบัด ถังของน้ำเพิ่นนี่นะ
เออถังของ
เอามาบักลามาพี่ มาพี่มาพี่
เออถุงเขียวถุงเขียวอยู่ต้นไม้
ถุงเขียวมีถุงเขียวเป็นดิ
ต้นไม้ซ้ายขวามือขวามือ
เรียกกินพร้อมหมดเนี่ย
โอ้ย ครับพี่น้อง มันมันมือนี่ก็คือเอาแหละครับมันมันครับหาเสบียงไว้กินมื้อมื้อครับ
ของพ่อบ้านอยู่แซ่ปลาแข็ง
นี่นะผมเอา สายบัวไป อันนั้นมันสอบเฮียเลยนะผม
ฮะ บ่เปียกกับสอบเฮีย
อ๋อสอบน้องใส่ไปสายบัวเลย
เออใส่ได้อยู่
มามา เอ๊ะเอาออกเนี่ย ยังเอากระเป๋า เอาเฮียด้วย
เอาถุงปุ๋ยไปใส่เฮียซะเนี่ย
ใส่กินมื้อก่อนใช่ได้
เอาไว้เฮียห้างเลย
เดี๋ยวถุงบ่
เอากระสอบไปใส่สายบัวแล้วนี่ผมหอบไปเนี่ย
เกลือเด้อเกลือเด้อ
ฮะ
ถือไปได้เกลือมันสิสาใส่กัน
โอ้ยถุงรถ
เออเออตัวเอาออกแล้ว
โอ้ยคิดจะเจ้าลงไหนเจ้าผู้ชม
ประมาณนี้ได้
เอาปลาถุงนี้เอาไปขึ้นนู่น
นี่วะ
เดี๋ยวอยู่ในศาลเนี่ย
ใส่บัว ยังคือว่าแปะแปะ เอาไปเอาถือคนละอย่างสองอย่างกันหมดดอก เอา
เอามีพวกปลาสิ
เออจะมาเอา
ปลาเด้อปลาเด้อ
มาอีกแล้วเด้อสิไปแล้วละบาดเนี่ย บ่มารบกวนอีกแล้วบาดเนี่ย
ปีหน้าบ่ละพ่อ <laughs> ได้อยู่ครับ ว่าได้กี้ได้ยัง เอ๊ะ
ปลาบ่ได้เลี้ยงเนาะ ปลาธรรมชาติ
ครับมันไหลมันอยากจอย
ปลานวลจันทร์
ครับเราจะเอาไปกะก้อย
ไปโลด
เฮ้ยพี่น้อง
นี่บ่ปลาไปปิ้ง
นี่เอาตัวง่ายๆพ่อ
ไอ้พ่อเรามาหยิบ
แม่อย่าเอาตัวง่ายๆไปปิ้งเอาตัวง่ายๆน่ะ อ่อนปลานิลตัวง่ายๆน่ะ ไปปิ้ง
บ่อยากดอกปลา ปลานิลน่ะนี่ปลาหยังเนี่ย
ปลาน้อยๆ ปลาหยัง ปลาน้อย
นี่ปลานิล
ปลานิล ปลานวลจันทร์ ปลาขาว
เราอยากได้ปลาน้อยปะ
ปลาน้อยๆ นี่บ่อยากปลาใหญ่ดอก ปลาน้อยๆ น่ะหยิบให้แม่จะปิ้ง
บ่อยากปลาใหญ่
มันบ่แซ่บติบ่ข้างล่าง
มันเบื่อแล้วตัวใหญ่
มันบ่
ปลามันเลี้ยงปลาก็ขายเนาะ
เขาเอามาเผาตัวละโลครึ่ง ตัวละ
เออ
3 โล 4
แต่ว่าน้อยๆ ไข่สุดตัวนี่ผมปิ้งกินมาหั่นก็ได้ ไข่สุดตัว เอาตัวทุ่มมาเขาใส่ตัวน้อยๆ นะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ เอาตัวนั่นล่ะ
อันว่าเพิ่นไปเล่นไสก็ไปหากินแบบนี้แหละ
แม่นครับ เป็นจังซี่ล่ะ มันมีสาก็ลงห้วย ปิดมั้ง
เว้าถ้าตัวอยู่ดอกตัวใหญ่หั่น ยามอยากก็จังกินดอก
โอ้ ปลาหลายดิ ปลาสาหลาย
ปลามันหลายเด้ ปลานวลจันทร์นี่ก็พวกน้อยๆ เด้
ครับ ปลานวลจันทร์หลาย
ปลานิลเขาเจ้าก็เอาลงมาปล่อย ไปจับมันขายบ่ออก แบบว่ามันโตมันน้อยนะ
ปลาตกเกล็ดนะ
ครับ
ปลาตกเกล็ด
โอ้
5-6 ตัวโลนะ
ครับ ครับ
เขาเอามาลงนี่เบิด
ปลาโลขึ้น เขาบ่ได้ขายปลาน้อย ปลา
พ่อเราบ่ลูกเอ้ย
เอาวะ เอา เอาเลยครับ เพื่อพี่เพิ่น พี่น้องขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
ยังจำได้อยู่
พี่น้อง